NaKaMaChannel กลับมาอีกครั้งสวัสดีครับนี่อยู่กับการพากย์มั่วครั้งที่ เจ็ดสิบหก ครับ กับใน patch เจ็ดจุดสอง นั่นเองครับผม
แปดจุดสอง
เจ็ดจุดสอง ผมหลงปีไม่ได้เหรอ แปดจุดสอง ครับเลนบนจะเป็น
ไม่ได้เราแรงนะครับ
เขาชื่ออะไรนะตัวเนี้ย
หมายถึงอะไร
เนี่ยเลนบนอะไอตัวขาวปูอะ
อ๋อเออกอดกับเมาไค
เออกอดครับเจอกับทางเมาไคครับในป่าจะเป็นคาซิกเจอกับทางอามูมูครับผมเลนกลางจะเป็นมอสฮาเจอกับทางไลซ์ครับแล้วก็เลนล่างครับจะเป็นคอกเมาคู่กับจันน่าเจอกับเวนที่คู่กับลูลูครับผม
ผมชอบชื่อมูมูกับลูลูมากเลย
เรามากันใน Patch Challenger เหมือนเดิมครับ เมื่อกี้ว่าไงนะครับ
ผมชอบชื่อมูมูกับลูลูมากเลยอะ
ลูลูนี่ Do you know the way ส่วนอามูมูก็
กับ
Show me the way ดันบอลครับ
เชอร์มินเด
Show me the way ครับ พยายามขึ้นไป gank ครับ
ไปครับ
Show me the way Show me the way เข้ามาครับปั่นไปเรื่อยๆครับ
ไป แล้วครับมูปึ๊บ
เพราะว่าแต่ว่าก่อนเขาเลเวลหกนะครับ
เออกอดไว้หกก่อนครับ
มีบันเดตทอสมาโดนแต่ว่าคาซิกเข้ามาซ้อนจากทางด้านหลังครับ แรงมากสำหรับ damage จากทางคาซิกพยายามต่อยครับ ultimate มาใส่ทางอามูมูแต่ว่าไม่ดีเท่าไหร่เพราะอามูมูเลือดเต็มครับแฟลตดีที่ทางคาซิกครับผม
ถึกครับ ครับถึกครับ
Show me the way Show me the way ไม่เข้าครับจบ
ไปครับ
fight แต่เพียงเท่านี้ครับผม
เอาครับแต่ข้างล่างครับผม
แล้วด้านล่างครับกดซอนย่าครับต่างตายเองครับทาง
ล่างครับ สต็อปวอต
คอกเมาครับแล้วเวนพยายามคอนเดมยิงครับอีกทิศหนึ่งเรียบร้อยเป็น
รอดไปครับ
double kill ของทางเวนนะครับแหมสวยงามมากครับ
โอ้ คือเมื่อกี้เลนบนนี่ก็ทาง ทางอามูมูเขาต้องมา gank เพราะว่าเออกอดเขาไปหกก่อนนั่นแหละ แต่ว่าบังเอิญว่าเมาไคมันเป็นแบบมันเป็นแท้งแบบแท้งจริงๆอ่ะแท้งธรรมชาติไม่ใช่เป็นกึ่งแท้งแบบเออกอดไง
ไม่ใช่แทงแทงแทงปรุงแต่งนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่แบบนั้นส่วนด้านล่างเอาเมื่อกี้ด้านบนก็เลยจบที่ว่าต่างฝ่ายต่างแยกย้ายส่วนด้านล่างครับผมก็เหมือนกับ เอ่อทางเวนเขาจะเอาเพย์ เอ่อคอกเมาได้แล้วก็เลยทำให้คอกเมาต้องเสีย สต็อปวอชไปตั้งแต่นาทีที่หกคือแบบเพิ่งใช้ได้ปุ๊บก็กดเลยแล้วก็
ตาย
passive ของ skill ของอะไรนะ keystone ที่เป็น ถ้าสังหารสักแชมเปี้ยนแล้วจะได้เลือดคืนอ่ะก็คือทำให้เขารอดตายจาก passive ของคอกเมามาได้ทำแล้วก็สามารถเก็บกันแน่ไปได้อีกตัวหนึ่งด้วย
ก็ rune ก็ตามที่เห็นนะครับ ผมขึ้นไปให้หมดแล้ว เขาเรียก เรียกแบบเหมือนแบบ เหมือนแบบการแข่งขันไง มีขึ้นโชว์ไง
นี่แรงนะครับนี่แรง
<laughs> ก็แรงไง จากเกมที่แล้วก็แรงไง แต่ว่าจบไวๆเรามาดูว่ารอบนี้จะจบไวหรือเปล่าแต่ผมดูจากตัวละครแล้วน่าจะไม่ไหวสักเท่าไหร่ด้วยอามูมูนั่นแหละ
อืม
ต้องใช้ของเยอะนิดนึงนะ
คอมทั้งสอง คอมสองทีมนี่ผมว่ามัน
อยู่ที่จังหวะปะ
ใช่อยู่ที่จังหวะจริงๆเพราะว่าอย่าง red team ก็มีอามูมูเปิดหรือไม่ก็เมาไคใช่ไหมหรือไม่ก็ไลท์ล็อกแต่ว่าอีกฝั่งหนึ่งนี่
มีโชมิดาเว
อีกฝั่งหนึ่งนี่เพชรอาร์ทูวินครับ
เพชรฮาร์วินอ๋อ มอสฮานั่นเอง แต่ว่าเขาเพิ่งโดน nerf มานะ
<laughs> ใช่
ด้วย skill Q กับ skill R นั่นเอง Q ก็คือจะเบาลงกว่าเดิม แล้วก็ ultimate จะลด cooldown เอ๊ะเพิ่ม cooldown ในช่วงต้นเกมนั่นเองครับ
เวนก็โดน nerf มานะครับ แปดจุดสอง
nerf ความเร็วโจมตีกับ ultimate แต่ด้านล่างก็เปิด Final Tower ทันทีครับ
แต่ตีแล้วครับ
เพราะว่า
เอ็กซอร์
เขายังเลเวลห้าอยู่ครับ ยิงสองยิงสามขออีกที่หนึ่งจะได้หรือเปล่าครับ
กิ้ง
พยายามกิ้งไปแต่ว่าไม่เรียบร้อยครับ
คิว
เก็บ kill ไปได้ครับสำหรับ เอช โฟร์ ชื่อไม่อ่านแล้วกันอ่านยาก
ฮาร์โมนีฮาร์โมนี
นะครับมานี่ มี
จะพยายามอ่านชื่อของผู้เล่นนะครับ
เฮ้ยผมว่าอ่านตัวละครนั่นแหละ บางคนเขาถามว่าพี่ไม่ไม่อ่าน ชื่อผู้เล่น คือผมถามแค่ว่าทุกเกมที่ผมพากย์เนี่ย มันชื่อมันไม่เหมือนกันนะ
<laughs> คนซ้ำกันไหม
ไอ้อย่างการแข่งขันอย่างเงี้ยเขาเป็นนักกีฬาชื่อมันก็จะวนไปวนมาใช่ไหมมีไม่กี่ทีม
ใช่ครับผม
แต่นี่คือเราเข้ามาแบบเนี่ยโชมีดาเว
ตุ่ม
ดูดูดาเว
<laughs>
ก็เป็นไม่ได้ผมสมมติผมอยากพากย์ชื่อตัวละครนี่แหละมันง่ายกว่าไงแบบคนเข้ามาดูใหม่เขาก็จะเข้าใจด้วยว่า เราพูดถึงตัวอะไร
ครับผม นะเลนล่างที่เวนสามหนึ่งในนาที
สามหนึ่งครับ แต่ ซี เอส
แปดนี่ผมว่า
ซี เอส คอกเมาก็ไม่ได้ห่างเท่าไหร่นะแต่ว่าเงินนี่แหละเรื่องเงินที่เป็นปัญหาครับ
ครับผม
ต้องมาดูว่าคลาสสิก
อุ้ยแล้วข้างบนครับผม
ครับผมด้านบนมาครับ โชมีดาเบโชมีดาเบเบนเดตทอสไปโดนแบบนี้มี
ปึ๊บ
ultimate แต่ยังคงไม่ใช้ครับพยายามไล่ใครไปเลยกด ultimate ที่ตัวอามามูครับแล้วเออก่อนจะรอดหรือเปล่าแฟดหนีทันทีครับนั่งปล่อยครับผม
เรียบร้อยครับได้ไหม ก็คงไม่ตามไม่ตามไปก่อนนี้แล้วเพราะว่าทั้งเมาไคก็โลมานาแล้วก็
อามามูก็เสียทุกอย่างมาแล้ว
อามูก็เสียซีซีไปแล้วใช่
ทั้งเบนเดตทั้ง Curse of the Sad Mummy นั่นเองครับ อุ้ยอามูบอกบูฟรีครับผมโอ้โห ชอบเบย
เพราะว่าเขาเห็นว่าทางคาซิกอยู่ทางหน้ามังกรนะครับเขาก็เลย
ก็เลยเลือกที่จะ invade นั่นเอง ว่าน่าจะยาวชัวร์ๆเกมนี้
คือเลนล่างอ่ะมันผมมองอย่างหนึ่งคือ
แพชครับผม
ซีซีของเลนล่างที่จะจับให้คาซิกเข้าไป สังหารได้อ่ะน่าจะไม่ไม่พอ
มันยากไปหน่อย
คือต้องตอดตอดบวกตอดไปเรื่อยๆมากกว่าแต่ว่าคือถ้าเข้าไปก็มีลูลูที่เสกได้ก็เลย ยาก ก็จะเหลือเลนกลางที่พอลุ้นเนี่ยครับว่า Press R to win เนี่ย
ฟาร์มอยู่เนี่ยร้องไห้แล้วโดนขโมยบูเนี่ย
โอ้ยแต่ว่าเลนล่างครับ
ซักเลยนะครับจับภาพนี้ครับเลนเก็บคิวไปได้หนึ่งตัวครับยิงหนึ่งยิงสองติดคนเดมแบบนี้แล้วพยายามเบิร์ดมาแต่ว่าฮิวบรึ่งขึ้นมาครับแล้วเป็น
บึ๊บ ผ่านวิชั่นครับผ่านวิชั่น
ไม่ใช่ double kill นั่นเองครับ
ลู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 
โอ้ยลูลูกดดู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  กด emote ใหญ่เลย
<laughs>
ดูยูดาเว โอ้โห
ก็คือคอกเมามันตัวที่เขาเรียกว่าเป็นเหมือนกับ Glass Cannon นะครับคือช่วงต้นเกมจะค่อนข้างอ่อนแต่ว่าท้ายเกมจะแข็งแกร่งแล้วแต่ว่าเปราะบางมากเพราะฉะนั้นก็ เมื่อเจอเวนที่เขาเรียกนะแปดนาทีที่มี
แรง
บี เอฟ Sword อ่ะมันก็ trade damage กันค่อนข้างลำบาก บวกกับลูลูอ่ะเขามี skill ที่ buff ให้เวนแบบเข้าออกได้ง่ายขึ้นไม่ว่าจะเป็นท่าสองหรือท่าเกราะ
วิ่งเร็ว
ในขณะที่จันน่ามีแค่เกราะแต่
มีพิกซี่ให้ด้วยไงที่แบบยิงแล้วมันจะ
ใช่ ก็ damage ขาดครับพูดง่ายๆเลย
ตอนนี้ jungle ทั้งสองทีมยังคงไม่ได้ มีผลได้ผลเสียอะไรมากมายนะ เป็นช่วง lane phase ซะมากกว่า
ครับผม
ต้องมาดูแต่จริงๆ ถ้าผมเป็นคลาสสิกผมก็คงไม่ไปล่างแล้วล่ะ <laughs> เวนสี่หนึ่งกันนะ
เอาเอาเดี๋ยวเลนล่างครับเอาอีกแล้วครับ
อีกแล้วเหรอครับ ยังไงครับแฟดนี้น่าจะทางจันหน้าครับอู้แต่ว่า trade ได้ครับ อีกทีเดียวเรียบร้อยครับ shutdown ครับของคอกเมาครับ
นี่ไง
พยายามไล่ถุยไปเรื่อยๆครับ แล้วด้านบนอามามูครับเบนเดตทอสโดนอันนี้แต่ว่ามี teleport มาจากทางมอซาฮาครับ
ทีครับ
เลือกที่ถอยทันทีครับมอซาก็เลือก cancel teleport ครับผม แต่ว่าในจังหวะนี้ครับคลาสสิกมา solo dragon ครับ
ครับผม
ยี่เลนล่างเกิดอะไรขึ้นนะผมจะพลาดไม่ทันเลย เห็นเมื่อกี้เขาจะบ่น
ก็เผอิญว่าเหมือนกับเวนเขาต้องการจะจับหน้าที่แบบ
ขออภัยครับด้านบนซัดกันอีกแล้วครับยังไงครับสองหนึ่งแบบนี้เอาอามูมูมี
ครับผม
ulti หรือเปล่ามีแต่ยังคงไม่เลือกใช้ครับ
แกซิ่งเอ้ยไม่ใช่อะไรวะ
Curse of the Sad Mummy มามองใครทุบกลับไปด้านหลังไม่มีแฟลตแบบนี้เออกดก็ต้องมอบไปครับแลกกับ
ครับผม
dragon ไปครับ
มังกรไฟครับ เอา
เมื่อกี้
เอา
เอ้า
เอา
เกิดอะไรขึ้นครับ ลูลู
เออ
solo queue ครับผม what
สรุปเดี๋ยวสรุป fight จากเมื่อกี้ก่อนคือเวนอ่ะเขาต้องการจะดักจันหน้าที่หลุด
ครับ
position เพียงแต่ว่าเขามาเขามาเติมก่อนก็เลย
อืม ก็เลย โดนไล่ถุย
โดน ใช่แล้วก็เมื่อกี้ก็ฮอกมาก็พยายามจะเอาเพจันไอ้ลูลูในป้อมครับแต่ว่า
เอาเพตัวเองหรือเปล่าเขาเอาเพตัวเองหรือเปล่า
อ๋อไม่น่าใช่นะก็เข้าไปแล้วก็อยู่ระยะยิงของ turret แล้วก็โดนวิปซี่เสก ก็เลย เหมือนกับงงครับยืนงงในดง turret
อืมแต่ว่าตอนนี้คอกเปาได้มาเป็นกุนซูแล้วนะ
เออครับผมก็เป็น core item ที่
แรงมาก
ต้องระวังครับผม
เป็นคอยเทมที่แบบผมเป็น jungle แล้วผมไม่อยากไป
เพราะว่า
ถ้ายิงทีมไม่มีซีซีนี่จบเลยคอกเมานี่ยิงฟรีตลอดงาน
ใช่ผม
ด้านบนผมว่าจริงๆเหมือนอยู่ที่ jungle นะหนึ่งหนึ่งก็ไม่น่าจะฆ่าใครกันได้
เพราะมันค่อนข้างแบบ
ถึกทั้งคู่
แทง ถึกอะ เพียงแต่เมาไคจะเป็นแทงธรรมชาติในขณะที่เออร์กอตจะเป็นแทงจาก item
แทงปรุงแต่ง <laughs>
แทง แทงแทงปรุงแต่งใช่ใช่
แต่เวนยืนในวอร์ดเขาแต่ว่าเลือกที่จะ Final Hour ใส่ครับว่าจะรีเหรอครับแรงมากแล้วคุณซูเหล็กเบรกเรียบร้อยเก็บ
จะดีเหรอครับ
kill ได้จากจันหน้าครับพยายามถุยอยู่ครับเป็นคอกเมาเก็บ
เอาครับ
kill ได้ครับ เอาครับ แล้วมี teleport มาจากทางเมาคายครับลงมาแบบนี้จะเคว้งคว้างเองหรือเปล่า
มีการ โปรโมชั่นหรือเปล่าเมาไค
ผมว่าเป็นโปรโมชั่นนะครับโดนไล่ใครไปเรื่อยๆนะครับ แล้วเขาก็วิ่งหนีครับแล้วก็แฟดเพื่อแบบ
แฟดเอาครับ
โชว์ spell ครับว่าผมมีครับผม
เหลือ
ด้านบนก็ยิงป้อมฟรีครับผม และเลนกลางครับ
ก็
Press R to win
นี่แหละครับผม เป็นเลนที่คลาสสิกแบบยินดีที่จะแกงที่สุดนะครับ
อามามูครับ จะเอาเพทีมตัวเองอีกครั้งหรือเปล่าครับ ไม่เลือกที่จะเอาเพตามเมาคายครับ
และเหมือนทาง blue team จะได้ของแถมเป็น First Turret ด้วยหรือเปล่า หรืออาจจะเป็น Double Turret เลยก็ได้ เพราะว่าข้างบนก็
Turret แรกเสียไปแล้วสำหรับทาง blue team ครับ เอ้ย red team ครับ
ครับผมแต่ทีมเสียครับใช่ครับโอ้สองป้อมครับผม
สอง turret ครับ อามูมูเข้ามาแล้วครับ
และอามูมู
Banded Toss โดนแบบนี้พยายามตีไล่ตีไปเลยเกิด Curse of the Sad Mummy หรือเปล่ากดไปเกือบตายแต่ว่าต้องตายเองครับ
เบอร์ช็อป เวนมา
เวนวิ่งเข้ามาแล้วครับกด Condemn ไม่ได้กดคาซิกวิ่งเข้ามาครับ
คาซิกครับ
Taste Their Fear ไม่ไม่ได้ใช้ครับเดี๋ยวยังคงมี Leap อยู่หรือเปล่ายังคงไม่ใช้ครับวิ่งไล่ไปเลยอีกสองวินาทีเขามี Leap ครับมี Leap ครับ
เอาครับลูลูมาตับบัฟครับ
เอาครับ กลายเป็นโดนไล่ยิงเฉยเลย แต่เราก็รู้ก็จะโดดเข้าใส่
<laughs> ก็เอ่อผมว่าเมื่อกี้เขามาประมาทนะในการที่จะ วับกลับบ้านแบบนั้น
แต่เขาเกือบได้อามูมูนะเมื่อกี้ แต่ก็ได้แหละ
ได้ได้มูมูด้วยครับ
แต่เหมือนจะใครได้อ๋อ
เวนได้คิวคอกมาแทนแต่ว่า
แต่ว่าคอกเมาได้อามูมูไป
ไม่เสียชีวิต ใช่
ผมว่าเวนต้องแบบ save ฟาร์มหน่อยนะ
ครับ
เพราะเห็น kill เยอะไงดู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 
อ๋อ
ลองนิดนึงเห็นโอ้โหแล้วคอกเมาขึ้นมาเป็น
สักหน่อย
ลูนันเฮอริเคนครับ
โห
ทำไมเขาดูเหมือนจนแต่เขารวยวะ
และเทเลต
เฮ้ยเงินเขานำแล้วอ๋อนะนะไม่แล้วก็
น่าจะมาจากชัตดาวเวนป่ะ
turret สอง turret ไง
อืม
เพราะว่าเงินในตัวเขา เจ็ดพัน แล้วแต่ว่าเวนมีแค่ หกพันหนึ่ง
<laughs> เมื่อกี้ผมเห็น
ครับ
ผมเห็นคน reset blue buff ตัวเองครับ คือ
โมซาฮา
เอ่อบอสฮาพยายามเขาพยายามไคแหละกลัวกลัวมากจน blue buff มัน reset
<laughs>
<laughs>
ผมว่าตอนนี้
ก็กล้ากัน
ต้องกลายเป็นเกมฟาร์มของ red team ที่ตีคืนแล้วล่ะ
เพราะว่า blue team การเงินนำไปสอง
แล้วด้านบนครับแบนเดตทอสโดนมาแบบนี้แต่เออร์กอดยังคงยิงครับมีอัลเตเบตแต่ทางเมาคายครับรับขาไปเลยครับครึ่งหลอดแล้วสำหรับทางเออร์กอดครับจะรอดหรือเปล่าครับแฟลตหนีครับแล้วคาซิกพยายามวิ่งเข้ามาเติมครับตอนนี้มารับเพื่อนแล้วกดมาพยายามเอาเอามูมูครับแรงมากครับเออร์กอดมีฮิวบึ่งขึ้นมาครับกดอัลติเมทมา
บนครับ เจอแก๊ส แต่มาไฟลงมาครับ เป็นหน้ามาเติมครับ
ดูดวาร์ปกลับมากินเอามูมูเข้าไปแล้วครับแล้วสี่ต่อหนึ่งแบบนี้เมาคายจะเอาอะไรไปรอดครับถือว่าซ้อนกันดีมากสำหรับทาง blue team ครับ
โอ้โห
สวยงามครับ
ก็ ทาง red team ประมาทนะครับที่ที่ไปเอาอย่าง
เลนกลางอีกหนึ่งครั้งครับไรพยายามเอาเพอา
ครับผม เอาครับไหลเอาเพ
ครับผม แล้วก็มาท้าก็กดแฟดเล่นไปหนึ่งครั้งครับ
ไลท์เขาต้องการเรียกแฟดอมอสฮาครับผมรู้
อือหือ เมื่อกี้จะสรุปไฟว่าไงครับผม จากด้านบน
ก็ทาง red team เขาไม่ใช่ประมาทหรอกคือเขาคิดว่าเออกอดอะอยู่คนเดียวก็ถูกแล้วแหละเขาจะเข้ามาดักคนหลงแต่ว่า
เพราะเขาไม่มีบอร์ดใน blue team เอ้ยใน
ใช่ใช้พุ่มนั้น
ใน อ่าใช่
จับแยก ก็เลยพยายามดักเก็บเพียงแต่ว่า damage เขาขาดไงตัวตัวที่เป็นลุมกระทืบแบบ damage ไม่ได้จัดขนาดนั้น ก็ประกอบกับที่ว่า
แถมมากดได้ Redemption มาอีกนะ
ทาง จันน่าปล่อย Redemption มาแถมมาเติมแล้วก็มีคาซิกมาด้วย ก็เลยกลายเป็นว่า สี่สอง ครับก็ ไลท์ที่พยายามเอาเพย์ของมาก็ไปอีกหนึ่งนะครับกลับบ้านไปด้วยกัน
เออแบนเนตทอสไปครับพยายามกด Curse of the Sad Mummy ครับมีไวโกรขึ้นมาครับมอสฮาจะต้องตายแล้วครับไม่ได้กด
บึ๊บ
R ครับผม
เรียบร้อยผม
เขาไม่ได้กด R ไงไม่งั้นเขาก็ win แล้ว
คือกด R แล้วให้เวนยิงตีหยุดตี
Press R to win ไง สโลแกนเขาสโลแกนเดียวกับ
อ๋อ
ซินดรานะเมื่อก่อน
ใช่ใช่ delete delete ตัว delete และอีกสามสิบวินาทีจะเป็นมังกรตัวที่สองของเกมนี้ครับผมเป็นมังกรไฟครับผม
ผมสงสารอามูมูมากเลยเมื่อกี้ กดแฟดโดนเอาตีเออก่อนแล้วไง
<laughs>
แต่แบบ ไม่รู้กดทำไมแฟดอะกดเล่นแล้วกัน
โดนดูด
<laughs> บางทีมันก็เป็นนะ reaction เราคือแบบ มันโดนไปแล้วอะแต่ก็คือก็รู้ทั้งรู้ว่าเออมันตายแต่ก็อยากอยากจะหนีอะ
ใช่ครับ
<laughs> มันอารมณ์เหมือนคนตกใจแล้วแบบจะไม่ให้สะดุ้งได้ไงก็มันตกใจอะไรเงี้ย
คือตอนเนี้ยผมว่าเวลา
reaction
fight อ่ะเริ่มเริ่มจะลำบากนิดนึงตรงที่ว่า ถ้าเขาคือตอนนี้ damage มันตกที่เวนไงเพราะไลท์ยังไม่ค่อยแรง แต่ถ้าเวนโดน delete ก็
ตามนั้นครับ
ตกมาฟรีไง
พวกเมานี่ damage จัดจ้านมากครับ ซี เอส นำทางเวนแล้วด้วยครับ
ใช่ผม
ไม่รู้ว่าเขาจะแก้เกมเป็นยังไง พูดถึงเขาก็หยิบตัวใน patch แปดจุดสอง ที่โดน nerf ไปเหมือนกันนะ อย่าง เวนก็โดน แล้วก็ มอสฮานี่ก็โดนไปเต็ม
ครับผม
ๆ แล้วบารอนเอ้ย
ก่อนครับ
มังกรตัวที่สองครับ เรียบร้อยครับ blue team เก็บไปได้ครับ เป็นมังกรไฟสองตัวครับ
อุ้ย
แล้วไลฟ์เดินแบบนี้ครับโอ้โหเขาเมายิงสองดอก
ไลท์ พลาดหรือเปล่า
โอ้โห โอ้โห ความกลัวคืออะไร
โอ้โห
โอเวอร์โหลดมาแล้วยังไงต่อเขาเมาต้องแฟลตหนีทันทีครับคลาสสิกรออยู่ทางด้านหลังครับ
คาซิกรอเอ้ยบาซารอเข้าครับ
พยายามถุยไปเรื่อยๆทางคอกเมาโคตรแรงครับ แล้วด้านบนครับ
คือ
แทงตีกับแทงครับ เออกอดกด ultimate ทันทีครับ ผมว่าน่าจะต้องเรียบร้อยครับ
เรียบร้อยดู
โอ้โห Fear Beyond Death ครับผม
เอาครับ ก็
เจ้า เจ้าจง
คือทางเมื่อกี้ทางทาง
เจ้าจงกลัวความตาย
red team อ่ะ เออเขาเข้าไม่ได้ไงเพราะว่าอามูมูเขาไม่รู้จะจะดึงไปทางไหนดีเพราะว่าถ้าเป็นเดททอเข้าไปตรงนั้นนะมอซาฮาน่าจะเข้ามาแน่
มี น่าจะดูดอะหรือไม่ก็คลาสสิกเข้ามาซ้อนอีกตัวหนึ่ง
ๆใช่เขาก็เลยแบบลังเลแล้วก็
เลือกที่จะถอย
ประเด็นคือเขามาครับตัวฟรีครับ
โคตรแรงเนี่ยถุยปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
ยิงฟรีอีสปอร์ตครับคำนี้เลย
โอ้ยเอามาม่วงครับไวรัสไวรัสโอ
<laughs> อื้
ยครึ่งหลอดไปแล้ว
ม ทดสอบ damage ไง
อะ ขออภัยครับจับภาพไม่ทันครับ
เอ้า อ้าว
ตายไปอีกแล้วครับแล้วตายนะน่ะตายนะน่ะ
อ้าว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 โชมีเดอะเวส
ตายนะน่ะ โอ้โหลิลลี่อาราเทลี่ครับ
นี่แหละครับผมคือ
คอกเมาครับ
ฮอกมาวที่ได้รับการจุติแล้ว
ต้นเกมนี่คือดูจืดจางนะ แต่กลางเกมเขานี่มาครับผม
แต่ว่า
แล้วมี teleport มาจากทางเออร์กอดครับเพื่อตี turret ด้านล่างแล้วมอคายกด ultimate มาแล้วครับ
เทเรต ในครับผม
ไม้เลื้อยมาแต่ไม่มีใครสนใจครับแล้วโดนยกแบบนี้โดน Press R to win ครับเรียบร้อยครับ
เข้าไม่ได้ครับไม่มี damage
ไม่มีตัว damage เข้าไปกันครับแล้วจะ
เอาครับ หรือว่าจะเป็นเกมไวอีกแล้ว
นั่นน่ะสิยี่สิบนาทีแล้วครับดูว่าเขาจะ
<laughs>
กดยอมหรือเปล่าครับ การเงินห่างถึงหมื่นกว่าครับอามูมูก็ไม่น่าจะเข้าได้ครับผมว่าเขาน่าจะโดนแบน
อามูมูครับยังไงครับ
jungle หลายตัวหรือเปล่าเลยเลยทำให้บีบโดนบีบมาเล่นอามูมู แบนเดตทอสเข้าไปโดนครับ Curse of the Sad Mummy โดนไปแค่สองตัวครับมีบอลซูผลักออกมาครับเวนพยายามยิงฟรีอยู่แต่ว่าไม่รอดครับทางอามูมูครับ
เอาครับเข้าแล้วครับ โดนไปสอง ของเอาฟรี
คอกเมานั้นแรงเกินไปครับตัวละลายแท้งแต่ว่าของแท้งไม่มีก็อย่างนี้แหละครับ
นี่ครับ คือผลของการยิงฟรีครับ
โอ้ เปิดเดียมวาร์ปมาครับคอกเมาไม่มีแฟดแบบนี้เรียบร้อยครับ
ไลท์เดียมวับมาครับ คอนเดน
โอ้ถือว่าเป็นช็อตที่ประมาทของคอกเมาครับ
ผมว่าไม่ประมาทครับ เขาแค่อยากทำให้เกมสูสี
<laughs> เงินนี่ เท่าไหร่ล่ะครับเกือบหมื่นครับ
แปดพันครับผม
แปดพันเข้าไปแล้ว ยังพลิกได้อยู่นะ
ก็
หรือเปล่า
เออพลิกไปทาง blue team
ทางเลสสิ
อ๋อ พลิกคว่ำไงไปทาง blue team
นี่ไงมาแล้วมาแล้วมาแล้วอ้าวโดดติดครับลิฟติดครับ โอ้เออเออขอรูเบอร์ซันอีกทีนึงเอ้ยกด
แต่เออก่อนมาครับ
stop watch ไปครับไปโอ้ยแฟดเข้าไปอาดูดเพื่อนครับ
เทสอาทูวี
กดยกอีกทีครับเอาอะไรไปล่อสำหรับโอ้มีไวโกรมาแต่ว่าตีบัสโคนมายังไงไลฟ์พยายาม trade damage อยู่ครับ
แปดครับ
มี Fear Beyond Death หรือเปล่าไม่มีครับ cooldown อยู่แต่ว่าไม่น่าเราก็ติดไวรัสนี่คาซิกนี่ไงเก่งกับฉันใช่ไหมกระโดดปาดเข้าไปเอามามูเข้ามาซ้อนครับเวนก็มาครับแต่ว่าโตแต่คอนเดมสวยงามครับยังคงไม่มี
มีครับมีแล้วครับ อ้าว เวนครับ โอ้คนนั้นสวย
Fear Beyond Death สำหรับทางเออร์กอดครับเรียบร้อยครับเป็นคิวของทางเวนนะครับ
หนึ่งแรกหนึ่งครับผม
เมื่อกี้คาซิกเขาใจกล้ามากเลยนะกระโดดเข้ามาเทสเฟีย
<laughs>
ผมผมว้าวกลับบ้านแล้ว <laughs> เลือกแค่นั้น เห็นไลฟ์สวนสวนได้จะเงิบเอา
ตอนนี้ก็คือต้องรอว่าไลท์จะ หงาดทันไหม เพราะว่าเวนถ้าดูท่าจะไม่ไหวครับ damage คนเดียว
ตอนนี้ไลฟ์เงินนำเอ่อ mid lane ทางตรงข้ามนะ แปดพันสี่ กับ แปดพันสอง
โอ้ ได้อยู่ได้อยู่
ส่วนเลนบนนี่อาการหนักครับเมาคาย หกพันสามร้อย กันในขณะที่เออกอดนั้น เก้าพันหนึ่งร้อย เข้าไปแล้วครับ
ใช่ครับ
ด้วยสี่คิวของเขานั่นเอง
และทางคอกมาวดูเหมือนจะขึ้นมาเป็น Ruined King เป็นชิ้นที่สามครับ ส่วนชิ้นที่สี่ผมว่าน่าจะขึ้นเป็นเจาะเกาะ ไม่เจาะเกาะดิ
เฮ้ย ออกวอร์ม็อกไปเลย
น่าจะขึ้นเป็น
เชื่อผม
อีกอันนึงนี่ที่ขึ้นอะไร ฟิวเอเดป่ะ
อันนี้ อันนี้เลย ฟอร์เซนมาเลตไปเลย
เอ้ย
ยิงสโล
เป็นไปได้นะ
หนืด
พอได้เลือดด้วย
เพราะตัวเขาบางไง
ใช่
เพราะ pro player บางคนเขาก็เลือกที่จะออกฟอร์เซนมาเลตนะ หรือไม่ก็ของแทงชิ้นหนึ่งสำหรับคอกเมาเพราะว่าตัวเขา
ครับ
damage จัดจ้านอยู่ คาซิกพยายาม invade red buff ครับอ่ะแต่เวนได้ครับ
น่าจะเกรงใจแบบว่าเหมือนกับ น่าจะรอเอาเลสให้ทางคอกเมาแหละ
อาจจะให้อาจจะให้ เอ ดี ซี มาจดจดจ้องจ้องกันที่ เลนกลางครับ ผมว่า red team ไม่น่าเปิดนะตอนนี้
เพราะว่าเห็นเป็นด้านบน ใช่
ควรจะ
red team เปิดไม่ได้เพราะ damage ขาดไง
เยอะมากอะแล้วเออกอดเข้ามา slow เมาคายแบบนี้เมาคายเลือกที่จะเปิด
ไปครับเอาแล้วครับ
ultimate ทันทีครับ
เจอแคสแล้วครับ
เวนพยายามยิงอยู่ทางหลังกด Fear Beyond Death เรียบร้อยเมาคายตายไปแล้วอามูมูพยายามล้วงหลังแต่ว่าไม่ไหวครับ damage เยอะขนาดนี้คอกเมายิงโอ้แต่ว่า splash ตายแล้วสำหรับทางคอกเมาครับแต่ว่าโดน
และแทงเขาไปต่ออุ้ย
ultimate จากทางมอสฮาครับมอสฮาพยายามดูอยู่เวนแฟดหนีออกมาครับเหลือเลือดอีกนิดแต่ว่า ไม่ไหวครับ
ไหวครับ
แล้วไลฟ์พยายามทำไงต่อครับพยายามลูเพอร์ซันอยู่ทางหน้า
ไปครับพยายามไป
turret ครับมีบอลซูมมาเพื่อจะดัน
บนตู
turret ต่อไปครับเอายกโดนแบบนี้กดซอนย่ามาเพื่อถ่วงเวลาครับแล้วต้องตายเองครับผม
ไปตอบอท
ขอ stopwatch ครับยังไม่ได้ขึ้นสัญญา
ครับผม
โอ้แต่เมื่อกี้คอกเมาเขาโดนอะไรครับ เหมือนครีเปล่า
เอ่อโดน critical ใช่ผมแล้วก็คิวคิวของทางลูลูครับผม
ของเขา โหหายไปเลยอ่ะผมนึกว่าเมื่อกี้เขาเลือดเต็มนะ
ใช่ เพราะว่าทางเวนมีทั้ง Static Chief แล้วก็เอ่อ
ไอ
ไอ ด้วยก็แรงอยู่
กิ้งไปคลีหน้าหน้าดุ้งนะคอกเมาครับ
ก็คงงงอ่ะแบบว่าเฮ้ย
เออผมยังงงเลยว่าเฮ้ย
เฮ้ย
มันใช่เหรอกำลังจะบอกว่ากำลังจะพาว่าโอ๊ยคอกเมายิงฟรีโป๊ะ ฮิตเดียวหายเลย ยังคงกัน turret ไว้ได้นะครับสำหรับทาง red team ครับ
ครับผม
เงินห่างเพียง เก้าพัน เท่านั้นครับ <laughs>
แต่ว่าเหมือนเกมจะรูปเกมจะเข้าสู่ช่วงกลางเกมท้ายเกมแล้วนะ เพราะว่าเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีคนตกวาร์ปหรือเปล่า
โอ้โดน slow ไปครับ เวนเข้ามาครับยิงหนึ่งติด
ไม่น่าเข้านะ
crit เข้าไปหรือเปล่า ไม่กล้าเข้าครับแต่ว่ามีไวโก้มากด ultimate ทันทีครับยิงสองไปครับเหลืออีกฮิตเดียวครับจะไล่ทันหรือเปล่ายิงหนึ่งยิงสองยิงสามแต่ว่ามีโล่มาจากทางจันหน้าครับแล้วเขามายิงฟรีแบบนี้พยายามแฟดหนีหรือเปล่ายังพยายามยิงแลกกับคอกเมาไม่ได้เป็น
นี่ครับสอง จึ๊ก เฮ้ย เอสมาครับ
ดับเบิลยู ทางคอกเมาครับแล้วอามูมูเข้ามาแบบนี้ผมว่าเป็นที่ขึ้นหรอแต่ว่าแฟดหนีออกมาครับด้วย
อ้าวเข้ามาทีละคนหรือเปล่าอย่างนี้
Curse of the Sad Mummy ของเขาครับ โอ้โหจันหน้าครับ แล้วมอสฮาไปโซโล่มังกรเฉยเลย เมื่อกี้คือถ้าถ้าเขาไม่มีโล่นี่คือเขาตายใช่ไหม
ก็ ใช่ครับผม
เออกดอ่ะ
ใช่ใช่จะได้โลจะน่าช่วยจังหวะนั้นและเปิดบาลอนนะผม
น่าเสียดายครับไม่งั้นเวนน่าจะกระโดดได้อีกต่อหนึ่งครับ
ดูทีม
เอาคุณ
และเหมือนมีคนจะไล่มู่ครับ
คุณไม่แก้หน่อยเวนกระโดดได้อีกต่อ
เอ่อกิ้งครับไม่ไม่ผมโฟกัสโฟกัสเกมอยู่
เหลือพันเก้าครับสำหรับบารอนครับแล้วก็มีคนสังเวยไปครับเพื่อจะได้บารอนออกมาครับผม
และจังหวะนี้บารอนนาชอโหดมากครับผมสังหารทับป่าครับผม
มีคนสังเวยไปครับเขาสังเวยไง
เขาอยากให้บารอน double up ไงจะได้ shutdown แล้วได้ตังค์
บูชายันบูชายันตัวเอง
อ๋อ
เกือบตายไปตีบารอนกันสองคนครบเมาเกือบตาย
ครับ
ครบเมาเขาจะขึ้น ไอ อี ครับผมเอาว่ะ
เดี๋ยวครับไลท์ครับ
และ
ไลท์ครับ
แต่ว่ามีเวนอยู่ครับ
อื ม
ผมว่ามอสฮามี ulti นะ คิว เอส ก็ไม่มีนะเพื่อน ลูลูก็ไม่ไวโครนะ ของมา ไอ อี ครับผม
เอาว่ะ
โอ้โห
หน้ายู่อ่ะถ้าติดทีนึงอ่ะผมว่าแฮงค์อ่ะหน้ายู่เลย
ผมว่า damage มัน damage มันจะเยอะเกินไปนะ <laughs> ตัวนี้ เอ่อ damage เขาสามร้อยกว่าครับโอกาส critical
คือ ข้อเสียของทาง red team อะครับคือเขามีแต่แทงแล้วไม่มีตัวล้วง
critical เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะของคอกเมาครับ
คือจะคาดหวังให้เวน stealth ไปล้วงก็ไม่ใช่นะครับ
<laughs> ยังไงครับเลือกที่จะมาออกันที่เลนล่างเพื่อตี inhibitor ครับน่าจะต้องปล่อยทาง red team ครับ
ครับ
แต่คอกเมาไม่อยู่ครับ
เนี่ยขนาดสาม
แต่ก็ไม่กล้าที่จะเลือกเปิดครับ เพราะว่าเงินนั้นห่างกันเกินไปครับ
ใช่แล้วทางบาสฮาเขายืนแบบคมเลยอะแบบใครเข้ามานิดนึงนี่
แล้วเบนเดตทอสไปไม่โดนใครครับ แล้วเมื่อกี้ใครแฟดวะน่ะทางเอ่อเมาคาย
เอาเอง
เอ้ยไม่ใช่คอกเมาครับแฟดไปแล้วด้วยครับ เวนพยายามยิงไล่ทางคาซิกไปครับ
ครับผม
ไลท์จะตายอยู่แล้วครับโดนไวรัสครับแล้วกดเฟียบิยอนเดสดูดเมาคายกินเข้ามาระเบิดไปคนแรกครับ
แต่ว่าเขาปาฟรีครับ
กดไลท์ไปหนึ่งทีครับสำหรับทางเออร์กอดเป็น double kill ไปแล้วครับ แล้วไลท์พยายามแฟดไปเอาทางคาซิกครับ
ไหลแฟดครับ
แต่ว่าโดนเพจอาร์ทวินอีกแล้วครับ แล้วเละเทะครับเป็น double kill ของทางคอกเมาครับ
คอกเมาครับผม
เรียบร้อยครับ จบเกมในนาทีที่
ก็
ยี่สิบเจ็ด ครับ
จี จี ดับเบิลยู พี ครับผมสำหรับเกมนี้
กดไลค์
ก็ช็อตที่น่าจะพลาดที่สุดสำหรับทาง Red Team นะครับผมก็คือช็อตที่เวนเหมือนมั่นใจพยายามจะ outplay ทางคอกมาวแต่ว่าคอกมาวเขามีของที่เป็น core item จังทำให้สามารถเก็บเลนล่างไปได้สองตัวแถมเลนบนคือเมาคายที่ teleport ลงมาช้าก็เหมือนมาตายฟรีอีกหนึ่งตัวผมเพราะว่าคือมันไม่มีตัว damage เลยไงแล้วตัวเองเป็นแค่แทงก็ไม่สามารถเอาคอกมาวที่มีกินซูเดชเบดได้แล้วก็ทำให้ตัวเองอ่ะ under farm ก็คือเสียทั้ง spell flash และ teleport ผลที่ตามมาก็เลยทำให้ก่อน fight อ่ะตัง blue team อ่ะตามอยู่ สองพัน โกแต่ว่าหลังจบ fight อ่ะ blue team ได้ทั้งสาม kill แล้วก็ได้ shutdown เวนแล้วก็สอง turret ที่เป็น first turret หนึ่งอันด้วยทำให้การเงินของทาง blue team นะครับกลับตีตื้นกลับมาเป็นนำขึ้นมาเป็น สองพัน โกแล้วก็ไหลยาวไปจนจบจบเกมเลยครับผม
ใช่ครับ อย่างที่ผมบอกครับ เหตุเกิดที่เลนล่างนั่นเอง
ครับผม
เกมนี้แทบทุกอย่างนี่จะเหตุเกิดจากเวนจากมกคอกเมาจากมกคายที่ลงมาเลนล่างล้วนๆครับ
เอาคาย ครับผม
เกมนี้ก็ยังสนุกเหมือนเคยครับ รอบหน้าผมจะเป็นแมตช์ใดคู่ใด ไว้เจอกันใหม่ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ